ครับสวัสดีครับผมธเนศวงศานะครับวันนี้ผมมีเคล็ดลับที่จะมาแบ่งปันกับทุกท่านที่ผมไปเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จจากทั่วโลกแล้วผมได้นำมาปฏิบัติและทำให้ผมประสบความสำเร็จผมอยากจะนำเคล็ดลับนี้มาแบ่งปันให้กับทุกท่านครับครับวันนี้ผมจะมาแบ่งปันเรื่องขยันผิดที่10 ปีไม่รวย อดีตผมเองเนี่ยนะครับเคยเป็นมนุษย์เงินเดือนมา10 ปีขยันมากนะไปก่อนกลับทีหลังนะได้2ขั้นปีเว้นปีนะแต่ที่ไม่รวยเพราะว่าผมไม่สามารถที่จะตั้งเงินเดือนให้ตัวเองได้ผมไม่สามารถที่จะกำหนดรายได้ให้ตัวเองได้เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะ คำว่าขยันผิดที่10 ปีไม่รวยเนี่ยนะครับคืองานบางอย่างเนี่ยมันเป็น งานที่เราไม่สามารถกำหนดรายได้เองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราต้องค้นหานะครับเขาบอกความสำเร็จเนี่ยเป็นเรื่องของการเสาะหาไม่ได้เกิดมาเป็นความสำเร็จเป็นเรื่องของพรแสวงไม่ใช่พรสวรรค์นะครับวันนี้ผมได้ค้นพบและผมได้เจอแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าท่านผู้ชมหาที่ขยันให้ถูกที่อาจจะใช้เวลาเพียง 2-3 ปีท่านก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ ครับอย่าลืมนะครับถ้า ท่านชมแล้วมีอะไรสงสัยมีอะไรไม่เข้าใจนะฮะติดต่อมาหาผมได้นะครับบอกว่าโอกาสเหมือนไอติมถ้าไม่รีบกินมันละลายสุขใดไม่เท่าล้วงกระเป๋าตั้งเจอตังค์บอกเงินเนี่ยไม่สำคัญสำคัญตอนไม่มีเงิน
ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไป
สนับสนุนโดยวิสาหกิจชุมชน เคหะเกษตรอินทรีย์ วิถีพอเพียงนครราชสีมา เครื่องสำอาง MTI